โอ๋ภัคจีราพูดแล้วสถานะความสัมพันธ์ เบียร์หนุ่มรุ่นน้องดีกรีทนายความ เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆต่างจับตามองความรักครั้งใหม่ของสาวโอ๋ภัคจีราไม่น้อยเลยล่ะค่ะ เมื่อหนุ่มหล่อหน้าตี๋ได้โพสต์ภาพคู่สุดหวานกับโอลง IG พร้อมใส่แคปชั่นเป็นอีโมจิรูปหัวใจ แถมทางด้านโอก็ยังอวดโมเมนต์คู่ออกมาด้วยเช่นกัน ล่าสุดโอได้ออกมาเผยความสัมพันธ์กับหนุ่มเบียร์ว่าหนุ่มข้างกายที่หลายคนสงสัย สรุปก็คือใช่ ใช่แหละก็คุยกันอยู่ คุยกันมาสักพักแล้ว เพราะเรารู้จักกันมาก่อน ซึ่งก็โอเคนะ เอาจริงๆ โอไม่ค่อยอยากให้สัมภาษณ์เรื่องนี้นะ เพราะอายุเราก็ไม่ได้น้อยแล้ว อีกอย่างโอเองก็เคยมีครอบครัว มีลูก แถมอีกไม่กี่ปีก็จะ 50 แล้ว เขินเหมือนกันค่ะ ถ้าจะต้องมานั่งพูดเรื่องพวกนี้ เดี๋ยวคนเขาจะหมั่นไส้ แต่พอมาช่วงหลังๆ คนที่โอคุยด้วยเขาค่อนข้างที่จะโอเค เขามีความให้เกียรติ มีการโพสต์รูป โอก็เลยโอเค ก็พูดบ้างก็ได้ ฝ่ายชายเขาดูคลั่งรักมาก ไม่หรอกไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้คิดเหมือนกันว่าเขาจะมาคลั่ง แต่มันก็ดีนะคะ อย่างเพื่อนๆโอเขาก็ดีใจที่เห็นโอมีความสุข สถานะตอนนี้เรียกแฟนได้หรือยัง เรียกได้เรียกได้ แต่อย่าไปแบบจุดประเด็นมากเลย เปิดตัวหวานใจแล้วค่ะ